สวัสดีค่ะ ร้านปุณิกาไหมไทยค่ะ วันนี้นะคะก็มาแนะนำนะคะเป็นเสื้อลูกไม้นะสำหรับออกงานนะคะ รุ่นนี้วันนี้จะแนะนำเป็นโทนสีขาวนะคะ เรามาชมกันเลยนะคะ มีอยู่ทั้งหมดประมาณ สี่แบบด้วยกันค่ะนะคะ มาที่ตัวแรกนะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้เหลือตัวเดียวสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นโทนสีขาวค่ะ รุ่นนี้สำหรับใส่ออกงานนะคะ สังเกตว่าตรงปกเสื้อนะคะ ตรงนี้เนาะนะคะ จะเป็นปกเสื้อแบบนี้นะคะ รอบตัวเลยนะคะ ปกเสื้อแบบนี้ค่ะนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ อันนี้งานลูกไม้ฝรั่งเศสนะคะ รุ่นนี้จะเป็นซีทรูบางๆ คือสวยมากๆนะคะ ด้านหลัง อันนี้ด้านหน้านะคะ ด้านหลังเขาจะมีซิปนะคะ รูดลงมานะคะ จนสุดนะคะ ตรงนี้นะคะอ่ะโอเคนะคะ ส่วนนะคะช่วงเอวข้างซ้ายและข้างขวานะคะ ก็จะมีระบายนะคะ ซึ่งรองรับสะโพกให้เรานะคะ ให้เราดูมีเอวคอดขึ้นมานะคะ รุ่นนี้จะเป็นแขนทรงกระบอกนะคะ อยู่ประมาณเลยข้อศอกค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ยังโชว์นาฬิกาข้อมือหรือว่าจะโชว์เป็น สร้อยแขนอะไรได้หมดค่ะสำหรับรุ่นนี้สำหรับออกงานเลยนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตอนนี้ไซส์ที่เรามีแค่ หนึ่ง ตัวเท่านั้นคืออก สามสิบแปด นะคะ หนึ่ง ตัวเท่านั้นเลยนะคะ ก็คืออกเสื้อ สามสิบแปด นะคะ หากท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถจับจองเสื้อสีขาวรุ่นนี้ได้เลยนะคะ จะเป็นงานโทนสีขาวนะคะ รหัสหนึ่งเลยนะคะแบบที่หนึ่งแล้วกันนะคะ แบบที่หนึ่งค่ะนะคะ แบบที่หนึ่งต่อไปค่ะ คุณขอโชว์แบบที่สองนะคะ แบบที่สองอันนี้นะคะ รุ่นนี้จะเป็นงานลูกไม้ฝรั่งเศสนะคะ เป็นงานเสื้อสีขาวนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ จะเป็นงานคอปีนนะคะ ตรงช่วงคอนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ โอ้โห แบบดีไซน์สวยมากๆนะคะ เป็นงานลูกไม้ฝรั่งเศสนะคะ สังเกตว่าจะนะคะดูเหมือนบางนะคะ แบบนี้ทำให้เราใส่สบายค่ะ น้ำหนักเบามากๆ และนะคะ ตรงช่วงแขนจะมีซับนิ่มๆเลยนะคะ แบบนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีซิปด้านหลังนะคะ ยาวลงมานะคะ แล้วก็รอบๆตรงช่วงสะโพกนะคะ ก็จะมีระบายให้ทำให้เราเวลาใส่ก็จะดูมีเอวด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นเกรดพรีเมียมเลยนะคะ ราคาที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตอนนี้ไซส์ที่มีจะบอกว่าใส่สวยมากๆนะคะ ถือแบบนี้อาจจะไม่สวยเหมือนใส่นะคะ เวลาใส่จะออกมาประมาณนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้มีอก สามสิบหก อก สามสิบแปด และอก สี่สิบ นะคะ ตัวละ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้คือแบบที่สองนะคะ สีขาวแบบที่สองนะ เป็นงานลูกไม้ฝรั่งเศส งานเกรดพรีเมียมเลยทีเดียวนะคะ สวยมากๆ เดี๋ยวปุณให้ดูซับใน สังเกตว่าซับในนิ่มสุดๆ ละเอียดสุดๆ และนิ่มสุดๆ เลย เพราะฉะนั้นนะคะ น้ำหนักก็เบาด้วยนะคะ ไม่ร้อนไม่คันนะคะ เป็นลูกไม้เกรดพรีเมียม อันนี้คือแบบที่สอง ย้ำนะคะ มีอก สามสิบหก สามสิบแปด และ สี่สิบ นะคะ มีสามไซส์นะคะ ต่อไปค่ะแบบที่สาม แบบที่สามมีตัวเดียวเท่านั้นค่ะ สีขาวที่ร้านจะขายดีมากๆ แบบที่สามนะคะ รุ่นนี้จะเป็นอกเสื้อ สามสิบหก นะคะ ซึ่งมีอยู่เพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะ จะเป็นคล้ายๆแบบ เสื้อลูกไม้อันนี้จะเป็นใยบวบแล้วก็ลักษณะของลวดลายจะเหมือนสายฝนนะคะ แบบนี้ สวยมากนะคะสำหรับรุ่นนี้ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ มีซับในนิ่มๆเลยนะคะ ซับในนิ่มๆแบบนี้นะคะ ใส่ไม่ร้อนแน่นอนสำหรับรุ่นนี้คือเหลือไซส์สุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือเหลืออก สามสิบหก นะคะ รุ่นนี้จะเป็นงานแขนกระบอกนะคะ คอจะเป็นคอปาด แล้วก็ซิปจะเป็นซิปหลังนะคะ คอปาดซิปหลังนะคะพี่จ๋านะคะ ตัวนี้สวยมากๆ เหลืออก สามสิบหก ตัวเดียวนะคะ ราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อันนี้คือแบบที่สามที่เราโชว์ให้ มีแค่อก สามสิบหก ตัวเดียว เพราะฉะนั้นนะคะ ท่านใดที่สนใจและใส่ไซส์ สามสิบหก ได้ก็นะคะ จับจองไปได้เลย เพราะว่ามีแค่ตัวเดียวเท่านั้น ลูกไม้แน่นมากนะคะ และก็สวยสุดๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะแบบที่สี่ แบบที่สี่เป็นลูกไม้ใยบวบนะคะ ซึ่งรุ่นนี้ก็เหมาะสำหรับใส่ออกงานมากๆอีกเช่นเดียวกันนะคะ พี่จ๋านะคะ เป็นงานลูกไม้ใยบวบคอปีนนะคะ และนะคะตรงนี้จะมีระเอระบายช่วงเอวซ้ายนะคะ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ แบบนี้นะคะ ระบายแค่ช่วงเอว แล้วก็ตรงช่วงระบายจัดให้ไปเลยค่ะ สองชั้นแบบนี้นะคะ แล้วมีซับในที่นิ่มสุดๆเลยนะคะรุ่นนี้นะคะ แขนก็จะเป็นแขนกระบอกพร้อมกับนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะนะคะ เป็นเรียกว่า ซับตะข่ายที่แบบนิ่มมากๆนะคะ นิ่มและละเอียดมากๆแบบนี้นะคะ รุ่นนี้สวยสุดๆเลยนะคะ ตัวเดียวสุดท้ายที่มีนะคะ รุ่นนี้คืออก สี่สิบสอง นะคะ ราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อกเสื้อ สี่สิบสอง สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ท่านใดที่สนใจก็สามารถจับจองได้เลย ตัวเดียวสุดท้ายเท่านั้นนะคะ อก สี่สิบสอง นะคะ วันนี้หากท่านใดสนใจนะคะ โทรมาที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สี่ สอง แปด เก้า สาม หก เบอร์นี้บันทึกแล้วขึ้นไลน์ด้วยนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้ อยากได้ไซส์ไหนนะคะ ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เช่นกันนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจค่ะ วันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ